นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถ HONDA SCOOPY I รุ่นไฟเลี้ยวแยกนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันอังคารนะครับเช้าเนี้ยครูก็สอนนักศึกษาเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือวัดค่า CCA แบต นะในขณะที่กำลังอธิบายถึงการใช้เครื่องมือวัดค่า CCA แบตนะครับก็ท่านเจ้าของรถ HONDA SCOOPY I คันนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็เป็นเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงกับครูเนี่ย ก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ ก็ขับรถมาแล้วบอกว่าอาจารย์ครับช่วยดูรถให้หน่อยคันเร่งมันค้าง นะครับ แต่ตอนมานี่คือเขาเข็นมานะครับเพราะว่าขับแล้วมันอันตรายนะครับ ครูก็ดูรถในเบื้องต้นแล้วครูก็บอกกับเจ้าของรถซึ่งมีนักเรียนเป็นพยานได้คือครูยังไม่ได้รื้ออะไรออกเลยนะครับว่า โดยตามปกติเนี่ย สายคันเร่งรถ4จังหวะเนี่ยจะไม่ค่อยเจอปัญหาสายคันเร่งค้าง เพราะว่ามันจะเป็นสายคันเร่งที่ไปดึงแค่คาร์บูเรเตอร์หรือไปดึงแค่ที่ตัวเรือนลิ้นเร่ง นะครับถ้าจะเจอมันค้างเนี่ยปัญหาที่ครูเจอโดยส่วนใหญ่ ย้ำนะเจอโดยส่วนใหญ่ครูไม่ใช่บอกว่าเป็นทั้งหมด คือเกิดจากน็อตที่มันล็อกสายคันเร่ง มันหลุดคลายลงไปนะครับมันเลยไปทำให้ลิ้นเร่งหรือลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยคืนกลับได้ไม่สุดแล้วส่งผลให้คันเร่งเนี่ยมันค้างนะครับซึ่งครูยังไม่ได้รื้ออะไรนะครับคือครูสันนิษฐานในเบื้องต้น เสร็จแล้วครูก็อธิบายบอกต่อไปว่าเดี๋ยวจะรื้อตรวจสอบให้ ถ้ามันเป็นอย่างที่ครูเนี่ย วินิจฉัยก็ไม่มีอะไรเสียหายก็แก้ไขให้ แต่ถ้าเกิดรื้อมาแล้วเนี่ยสายคันเร่งมันค้างจริงๆก็จะทำการเปลี่ยนให้ใหม่ ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นอย่างที่ครูเนี่ยคาดเดาหรือวินิจฉัยในเบื้องต้นไหมนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอก่อนนะครับเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมาช่วยกันรื้อเปลือกหรือชุดสีนะฮะว่ามันจริงอย่างที่ครูคาดเดาหรือเปล่าสักครู่หนึ่ง นะครับก็กลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูว่าสาเหตุที่สกูปปี้ไอไฟเลี้ยวแย่คันเนี้ย สายคันเร่งค้างเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็ตามที่หลายๆท่านทราบว่าเวลามีรถชาวบ้านมาขอรับบริการที่โรงเรียนเนี่ย คือครูก็จะให้นักศึกษาของครูเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติงานจริงตรวจสอบบริการชาวบ้าน นะครับอันนี้ก็คือไส้กรองอากาศสกูปปี้ไอคันนี้นะครับนี่สภาพ ตันขนาดนี้เลยนะครับวิ่งไม่ออกกินน้ำมันด้วย เสร็จแล้วก็ให้ลูกศิษย์ครูเนี่ย มาทำการตรวจสอบน้ำมันเครื่อง นะครับเช็ดก่อนเลยเช็ดก่อนเพื่อยืนยันว่านี่เราเช็ดแล้วแล้วจุ่มลงไป ยกขึ้นมาดู เนี่ยนะครับที่ก้านวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่มีน้ำมันเครื่องติดมาเลยนะครับ แห้งเลย2แล้วนะ เสร็จแล้วในระหว่างที่ลูกศิษย์เขาปฏิบัติงานอยู่เนี่ยนะครับคือครูก็มาดูเรื่องของระบบเบรกให้ก็ปรากฏว่า เบรกหน้าเนี่ย ถ้าเบรกแทบจะไม่มีนะครับคือจะถึงเหล็กกินจานเบรกละ3รายการแล้วนะที่จะต้องแก้ไข ส่วนเจ้าของเขาจะแก้หรือไม่แก้ก็แล้วแต่เขานะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ท่านดูนะครับสภาพฝาครอบวาล์วนะครับ หรือบางคนจะเรียกฝาครอบฝาสูบก็แล้วแต่เขาอันนี้เราไม่ว่ากัน ทีนี้กลับมาดูตรงที่ครูสันนิษฐานนะครับ ในระหว่างที่ลูกศิษย์เขาลื้อเนี่ยนะครับครูก็ขอไฟฉายพี่ปุ้ยมาส่องดู ก็ปรากฏว่าส่องไปแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตรงน็อตล็อกสายคันเร่งเนี่ยไม่ได้หลุดอย่างที่ครูคาดเดาเอาไว้นะครับ วันนั้นสิ่งที่ครูคาดเดาเอาไว้เนี่ยไม่ใช่ นะมันไม่ใช่ก็ไม่ได้ทำให้ครูอับอายตรงไหนนะครับหรือถึงจะต้องเอาปี๊บมาคลุมหัว เพราะบอกแล้วว่ามันคือแค่ข้อสันนิษฐาน แต่อยากให้ท่านดูต่อไปว่า นะฮะ พวกรถออโต้เนี่ยนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยเวลารถวิ่งไปลุยน้ำลุยฝนเนี่ยพวกเศษดินเศษโคลนเนี่ยมันจะกระเด็นมา ทีเนี้ยปัญหาของคันเนี่ยที่คันเร่งมันค้างคืออะไร เดี๋ยวครูขออนุญาตมาทางฝั่งนี้นะอาจจะไม่ชัดเจนหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะบิดคันเร่งท่านดูตรงนี้นะ ตรงลิ้นปีกผีเสื้อหรือลิ้นเร่งท่านดูนะครับ เดี๋ยวครูหาตำแหน่งให้ครูบิดนะ ไม่ใช่ตอนนี้มันค้างอยู่เดี๋ยวครูขออนุญาตคืนก่อน นี่นะนี่คือปกตินะนี่อยู่อย่างนี้นะ ทีนี้ครูบิดคันเร่ง ไปเห็นไหมครับ มัน ไม่กลับนะ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยปัญหามันจะเกิดจากสองอย่างละคือสายคันเร่งมันฝืด กับสิ่งสกปรกที่มาเกาะอยู่ตรงเนี้ย ทำให้ตัวแกนลิ้นเร่งหรือแกนลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยมันสกปรกมันฝืดตามไปด้วย มันเลยทำให้รถคันนี้คันเร่งค้าง แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่เจ้าของรถเนี่ยหรือใครก็แล้วแต่ไปบิดคันเร่งค้างสุดเอาไว้เนี่ยนะครับ รถคันนี้สตาร์ทเครื่องเนี่ยเครื่องมันหมุนนะครับแต่มันจะ ไม่ติด นั้นสรุปก็คือว่าสิ่งที่ครูคาดเดาว่าน็อตล็อกสายคันเร่งหลุดไปขัดไม่ใช่แต่เกิดจากตัวแกนลิ้นเร่งหรือแกนลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยนะครับไม่สามารถดีดกลับได้ เดี๋ยวครูจะลองเอาสเปรย์กัดสนิมมาลองฉีดในเบื้องต้นดูก่อนว่ามันจะหายไหม เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อนะครับ ก็คือครูก็ตัดปัญหาไปหนึ่งอย่างนะครับคือตอนเนี้ย ครูได้ทำการปลดสายคันเร่งออกจากเรือนลิ้นเร่งนะครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สายคันเร่ง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ปลอกคันเร่งอะไรพวกนี้นะครับคือปัญหาเนี่ย เกิดจากตัวแกนลิ้นเร่งหรือลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยสกปรกติดขัด ทีนี้นะครับ ครูยกตัวอย่างจากรถคันนี้นะครับคันนี้คือเป็นเวฟ 110i นะครับอันเนี้ยแกนลิ้นเร่งเนี่ยหรือแกนลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยติดขัด แต่อันเนี้ยที่มันติดขัดเพราะว่ารถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุมานะครับ ประสบอุบัติเหตุชนอย่างรุนแรงจนกระทั่งทำให้ตัวแกนลิ้นเร่งเนี่ยคด อันเนี้ยไม่สามารถหมุนได้เลยนะครับในกรณีเนี้ยเราจะรู้สาเหตุชัดเจนเลยคือเกิดอุบัติเหตุชนจนแกนลิ้นเร่งคด แต่อันเนี้ยมันเป็นรถที่ใช้งานอยู่ตามปกติ นะครับตอนเนี้ยเราปลดสายคันเร่งออกไปนะครับแล้วถ้าเราบิดคันเร่งหน่อยนึงเนี่ยมันบิดได้แล้วมันเด้งกลับ แต่ถ้าเกิดว่าเราบิดคันเร่งไปจนสุดเลยเนี่ยนะครับมันยังคงฝืดอยู่เหมือนเดิม ก็แสดงว่าคงมีความฝืดหรือมีการสึกหรอค่อนข้างเยอะ นะซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าช้ำๆแฉะๆเนี่ย เพราะว่าครูได้เอาสเปรย์กัดสนิมเนี่ย ฉีดไปนะครับ เนี่ยนะครับจะเปิดไฟให้ดูได้เห็นไหมฮะ จะมีแต่เม็ดกรวดเม็ดทรายเต็มไปหมดเลย ดังนั้นอย่างที่ครูบอกว่า ไอ้พวกรถออโต้เนี่ยมันไม่เหมาะกับการใช้งานโดยเฉพาะต่างจังหวัดที่เป็นแบบว่าท้องไร่ท้องนาแล้วเอาไปลุยเนี่ยนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยท่านจะประสบปัญหาอย่างเงี้ย เดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เขาลองบิดให้ดูนะครับ เนี่ยนะถ้าบิดหน่อยเดียวปล่อยเนี่ยเขาเด้งกลับได้อยู่นะครับ แต่ถ้าบิดไปเยอะๆปุ๊บฝืดเลย ทีนี้ถ้าเกิดบอกว่าให้ครูเนี่ยถอดออกมาทำความสะอาดข้างนอกคือถอดได้นะแต่ท่านดูนะเนี่ยเวลาจะถอดเนี่ยพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยมันจะร่วงเข้าไปในเครื่องในชิ้นส่วนเนี่ย นะเพราะนั้นบางทีบางอย่างสิ่งที่เราคิดง่ายนะแต่ตอนปฏิบัติมันจะค่อนข้างยากหน่อยนึง เดี๋ยวพยายามต่อไปครับขอหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับทีนี้นะครับจากการที่ครูพยายามนะครับ จะฉีดสเปรย์กัดสนิมแล้วขยับนะครับให้ตัว แกนลิ้นเร่งหรือลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยมันขยับนะครับก็ได้พยายามอยู่นานนะครับก็ ยังไม่ได้ผลดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องถอด ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวครูให้ดูสภาพ สักครู่นะเพราะมือของครูเปิดไอ้นี่อยู่นะครับนะสเปรย์กัดสนิมเนี่ยนะครับสภาพด้านในนะครับอย่างเคลอะ นะฮะทีนี้เราไม่รู้ว่ามันแค่สกปรกหรือฝืดอย่างเดียวนะครับแล้วมันจะส่งผลมาที่ตัว TPS ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูจากทางด้านนอกของ TPS เนี่ยนะครับตรงเรซินที่หล่อไว้เนี่ยมันเกิดการแตกร้าวนะครับ มันเลยส่งผลให้หน้าคอนแทคข้างในเนี่ยของตัว TPS sensor เนี่ย ฝืดไปด้วยไหม นะ นั้นเดี๋ยวครูจะลองล้างทำความสะอาดไปทีละขั้นตอนก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะรถที่ใช้งานไม่ดูแลรักษา ใช้งานในที่ที่มีฝุ่นผงเยอะๆนะรถออโต้ก็จะเจอปัญหาแบบนี้ โอเคนะครับขอหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ นะครับก็กลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้นะครับจากการที่เราพิสูจน์แล้วเนี่ยนะครับ ที่คันเร่งมันค้างเนี่ยไม่ได้เกิดจากน็อตล็อกสายคันเร่งหลุดไปขัด ไม่ได้เกิดจากสายคันเร่งฝืดหรือสกปรก ไม่ได้เกิดจากไอตัวปลอกคันเร่งนะแตกหักหรือชำรุดเสียหาย คือเกิดจากสิ่งสกปรกเนี่ยนะครับที่มาเกาะอยู่ที่ตัวเรือนลิ้นเร่ง แล้วทีเนี้ยคือครูเนี่ยก็ลองเอาสเปรย์กัดสนิมเนี่ยทำความสะอาดในเบื้องต้น แล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้น นะครับก็เลยตัดสินใจเนี่ยถอดออกมาทำความสะอาดภายนอก ทีนี้เนื่องจากไอเนี่ยมันไม่ใช่คาร์บูเรเตอร์นะครับที่จะเอาไปจุ่มน้ำมันแล้วล้างนะครับคือคนที่จะล้างเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าที่เรือนลิ้นเร่งตัวเนี้ยนะครับมันมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือมันมีตัว TPS sensor 2นะครับไอตัวเนี้ย มันจะมี ตัว IACV เนี่ยนะครับตัวปรับรอบเดินเบาให้อัตโนมัติตามภาระตามโหลดนะครับ มีเซ็นเซอร์วัด แรงดันอากาศวัดอุณหภูมิอากาศประมาณนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว step 3อยู่มั้งครับ
ครับใช่
อันนี้คือครูไม่ยืนยัน 100% นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าที่ตัวเรือนลิ้นเร่งเนี่ยเขามีตัวเซ็นเซอร์อยู่เนี่ย จะเอาไปจุ่มเอาน้ำมันราดเลยเหมือนล้างคาร์บูเรเตอร์ไม่ได้ ถ้าจะล้างก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนท่านใดจะซื้อสเปรย์มาฉีดถ้าท่านซื้อสเปรย์มาฉีดเนี่ยมันจะฉีดได้เฉพาะคือทำความสะอาดด้านในนะครับอันนี้คือครูก็ทำความสะอาดให้หมดละ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าหลังจากทำความสะอาดแล้วเนี่ยมันดีดมันเด้งดีไหม ตอนนี้คือปล่อยมันเป็นอิสระแล้วนะครับนี่มันปิดสุดแล้วนะ ครูเร่งนะครับนี่นะ พี่ปุ้ยจับแว่นนี่นะครูเร่งเดี๋ยวมือครูบังหน่อยนึงนะนี่ครูปล่อยเห็นไหมครับ
เด้งกลับ
อันนี้ครูไม่ปล่อยเร็วนะเพราะมันจะไม่ดีเท่าไหร่นะเนี่ยครูก็ปล่อยปกติเนี่ยเร่งสุดนะครับ ปล่อยเห็นนะครับของเก่านี่ไม่ได้เลย
ค้าง พอบิดแล้วค้างเลย
โอเคนะ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวครูจะเปิดไฟให้ ไม่แน่ใจนะครับปึ๊บเบี่ยงมาทางนี้หน่อยนึง
ได้ไหม ไปฉายไหม
หยิบไฟฉายที่พี่ปุ้ยให้ครูหน่อยดิ
อยู่ในถาดนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ ขอบใจมากครับ เนี่ยเดี๋ยวครูจะส่องเข้าไปเนี่ยท่านเห็นไหมครับนั่นก็เป็นเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นเดือยโผล่มาเห็นไหมครับที่เป็นติ่งๆนั่นนะ เพราะนั้นเวลาล้างเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะตะบี้ตะบันล้างกันอย่างเดียวนะครับจะเอาอะไร ทะลุทะลวงนะครับคือจะทำเนี่ยต้องมีความรู้บ้างในระดับหนึ่งนะครับเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้คือครูล้างให้สะอาดแล้วนะครับ อันนี้เป็นฝั่งทางด้านเข้านะครับอากาศเข้าเรือลิ้นเร่งพี่ปุ้ยหมุนไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ใช่ดิ นะเลยแล้ว
จ้ะ
เนี่ยส่วนทางนี้นะครับเป็นฝั่งที่จะเข้าไปที่ เครื่องยนต์นะฮะหรือเข้าไปที่ฝาสูบด้านหลังวาล์ว ID เนี่ยนะครับเนี่ยนะครูก็ล้างทำความสะอาดให้นะครับ ส่วนตรงจุดอื่นข้างนอกมันสกปรกบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับนะเพราะเราไม่ได้เข้าไปนอนอยู่ตรงนี้นะครับก็เอาเฉพาะเท่าที่เขาทำงานได้ตามปกติ ทีนี้ นะมันสามารถเร่งได้สุดปล่อยกลับด้วยตัวมันเองได้ ส่วนทางนู้นนะครับลูกศิษย์เขาก็ทำการเปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนไส้กรองอากาศเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็คันเนี้ย น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ไม่มีแหวนรองมานะครับเราก็จัดการแก้ไขให้ เดี๋ยวครูนะครับจะเอาตัวเรือนลิ้นเร่งเนี่ยกลับเข้าไปติดตั้งตามเดิมนะครับนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับก็กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็ได้ทำการติดตั้งนะครับเรือนลิ้นเร่ง แล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบเนี่ยเข้าไปเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะลองบิดคันเร่งให้ดูนะครับคือตอนนี้ลิ้นปีกผีเสื้อปิดสนิทนะ ครูทำการบิดคันเร่ง นี่บิดสุดนะครูปล่อยนะครับกลับ บิดคันเร่งสุดปล่อยกลับนะครับนี่นะฮะกลับสุด ส่วนเดี๋ยวในอนาคตนะครับจะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมอีกนั้นเป็นเรื่องของอนาคต เพราะว่าถ้าจะให้นั่นจะให้เปลี่ยนคันเร่งอะไรไปด้วยก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับก็ต้องรื้อเยอะกว่าเดิมเนี่ยนะครับ นะแล้วก่อนครูจะมาถ่ายคลิปซ่อมตรงนี้เจ้าของรถโทรมาถามว่าเสร็จก่อนเที่ยงไหมอีกโอ้โห นะขณะนี้ขนาดเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงนะ แล้วในขณะที่ครูทำคันนี้อยู่นะครับก็มียามาฮ่ามีโอ115อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพี่ที่วัดสตาร์ทไม่ติดก็มาให้เช็คอีกว่าอะไรเสีย นะครับ ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูบิดคันเร่ง นี่นะบิดสุดแล้วนะครับปล่อยกลับ เดี๋ยวจะทำการติดเครื่องนะครับว่าใช้งานได้ตามปกติไหมครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้นะครับ นะครับก็กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็ติดตั้งอุปกรณ์ส่วนควบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปนะครับก่อนจะใส่ขั้วแบตเตอรี่ดูให้ดีนะครับ นะสีเขียวขั้วลบนะครับสีแดงขั้วบวก เวลาถอดนะครับถอดลบถอดบวก เวลาใส่ให้ใส่บวกก่อนนะครับแล้วค่อยมาใส่ลบ ส่วนเดี๋ยวอุปกรณ์สัมภาระที่อยู่ใน U-Box เดี๋ยวครูจะมาใส่คืนเจ้าของเขาทีหลัง เดี๋ยวปิด U-Box ลงไปนะครับแต่ไม่ต้องล็อกเบาะนะปลดปิดลงไป ทีนี้เดี๋ยวครูจะมาติดเครื่องให้ดูนะครับ นะฮะครูเปิดสวิตช์กุญแจ on คันนี้เกจน้ำมันไม่ขึ้นนะแต่ยังไม่เช็คนะครับ ครูทำการสตาร์ทเครื่องบีบเบรกสตาร์ทเครื่อง เครื่องยนต์สามารถสตาร์ทติดได้ง่ายนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ติดเดินเบาแล้วนะนี่สังเกตนะครับนี่ นะ บางโคนสั่นดิ้นๆอยู่นะครับเดี๋ยวครูจะลองเร่งเครื่อง นะครับ เร่งเครื่องยนต์ได้นะครับแล้วผ่อนคันเร่งเครื่องยนต์ก็กลับมาเดินเบาได้ตามปกติ นะครับแล้วเขาก็มีแจ้งมานะครับเรื่องของไฟหน้า ว่าตอนนี้มีแต่ไฟหรี่เนี่ยไฟวงแหวนอย่างเดียวไฟหน้าสูงต่ำอะไรพวกนี้ไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการเช็คไฟหน้าให้ต่อนะครับ นั้นก็สรุปว่า ประวินดับเครื่องให้ครูไปเลย Scoopy i นะครับไฟเลี้ยวแยกคันนี้สาเหตุที่คันเร่งมันค้างเนี่ยคือเกิดจากสิ่งสกปรกเนี่ย เข้าไปเกาะไปสะสมอยู่ที่แกนลิ้นเร่งนะครับ แล้วจากการเอาโซแนกหรือสเปรย์กัดสนิมเนี่ยไปฉีดจากภายนอกไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับต้องถอดออกมาล้างทำความสะอาด ดังนั้นก่อนจบคลิปเนี่ยอย่างที่ครูฝากไว้นะครับว่าใช้รถออโต้หรือรถสายพานเนี่ย การบำรุงดูแลรักษาเนี่ยนะครับมันจะมากกว่ารถที่เป็นระบบเกียร์นะครับ แล้วถ้าไม่ดูแลรักษาเลยนะครับพอวันหนึ่งมันเกิดความเสียหายเนี่ยเวลาซ่อม นะค่าใช้จ่ายในการซ่อมเนี่ยมันจะเยอะ ดังนั้นเมื่อท่านเนี่ยนะครับ เจอปัญหาด้วยตัวเองประสบปัญหาด้วยตัวเองนะครับคำพูดประโยคนี้มันก็จะมานะครับรู้อย่างนี้ ไม่ซื้อรถออโต้รถสายพานมาขับจะดีกว่า นะก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอคันนี้นะครับ ก็คันนี้ก็เป็นรถลูกศิษย์ของทางวัดนะครับ นะก็สตาร์ทไม่ติดนะครับติดยากและจนสุดท้ายคือไม่ติดละก็เข็นมาให้เมื่อเช้านะครับซึ่งครูก็ให้นักศึกษาเนี่ยที่เขาเรียนรอบเช้าบ่ายรุ่นเนี้ย ได้รื้อได้ทำงานจริงกันเลยนะครับเดี๋ยวมันเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวช่วงบ่าย มาถ่ายทำให้ชมนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงพักเที่ยง ทีนี้ก่อนที่จะมาชมต่อในช่วงบ่ายครูขอย้อนกลับไปที่รถ HONDA SCOOPY I คันนี้นะฮะ ก็ตอนเนี้ยแก้ไขปัญหาให้เขาได้แล้วนะครับ แล้วเขาก็แจ้งปัญหาก่อนที่เขาจะกลับไปทำงานว่า ไฟหน้ารถเขาเนี่ยไม่ติด พอครูเนี่ยนะครับ แก้ปัญหาตรงนั้นเสร็จ ครูก็ให้นักศึกษากับพี่ปุ้ยเนี่ย ถอดมาดูว่า มันเป็นอะไรนะครับมันถึงไม่ติด ก็เจอปัญหาก็คือนะครับตรงไฟหน้าเนี่ย เขาก็เปลี่ยนหลอดมาใหม่นะครับก็เป็นหลอดมียี่ห้อนะครับก็คือเป็นหลอดของสแตนเล่ นะครับขนาดก็คือ 35/35 นะส่วนสเปคมันจริงๆมันจะมีบอกอยู่นะครับเดี๋ยวครูขอผ่านเรื่องสเปคหลอดไปก่อน เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ จริงๆมันใช้แค่นี้นะครับ 32/32 นะครับแต่ไม่เป็นไรครับนะฮะ ทีนี้ทำไมไฟหน้ามันถึงไม่ติด ทั้งที่หลอดใหม่นะครับก็ท่านก็ดูนะครับเนี่ย ซึ่งครูก็เวลาครูสอนครูก็พยายามบอกว่า เวลามีการตัดต่อขั้วสายไฟหรือสายไฟตามจุดต่างๆเนี่ย ตรงจุดที่ตัดต่อเนี่ยคือควรจะบัดกรีให้เขา นะครับไม่ใช่ว่าเอามาพันกันแบบนี้นะครับ คันเนี่ยจากการที่รื้อมาตรวจสอบว่าทำไมไฟหน้าไม่ติดนะครับพี่ปุ้ยก็แจ้งครูมาว่าสายกราวเนี่ยนะครับสายกาวที่ขั้วหลอดตัวเนี้ย อ๋อไม่ใช่สายกาวโทษทีฮะ
สายไฟต่ำ
สายไฟต่ำนะไส้ไฟต่ำเนี่ยมันขาด นะถ้าในกรณีมันเป็นอย่างเงี้ยคือครูไม่มาบัดกรีต่อให้นะครับเดี๋ยวครูจะขออนุญาตเปลี่ยนขั้วให้ใหม่ไปเลย นะแล้วก็จะทำการ บัดกรีสายไฟให้มันเรียบร้อยนะครับ นะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยคือ ครูพูดเสมอว่าทำให้เรียบร้อยนะครับก็เคยมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับแต่มันนานมาแล้วนะครับว่า ใช่เด็กที่โรงเรียนใช้ไฟหลวงหัวแรงหลวงตะกั่วบัดกรีหลวงอะไรอย่างเงี้ย นะจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะครับถ้าคุณจะทำงานออกไปให้ชาวบ้านเขาให้มันดูดีมีคุณภาพ นะหัวแรงตัวหนึ่งตะกั่วน้ำยาประสานหรือฟักเนี่ยมันก็ไม่กี่บาทหรอกนะครับ ทำให้เขาให้มันดีๆหน่อย นะครับ ก็จะหยุดไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับส่วนเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยนะครับก็จะไปทำการ ดูว่าไอ้เครื่อง Yamaha Mio เนี่ยที่มันไม่ติดเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไร แต่ครูก็แจ้งเจ้าของเขาไปในเบื้องต้นว่าจากสภาพที่ประเมินเนี่ย น่าจะวาล์วรั่วหรือวาล์วจมจนหมดสภาพเพราะรถเขาไม่ได้ใส่ไส้กรองอากาศมานะครับ ครูขอหยุดวิดีโอไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับ